คนไทยอย่าลืม
อัตลักษณ์
อัตลักษณ์ไทย คนไทยอย่าลืมใส่
ผ้า
ผ้าไทย ใส่ผ้าไทยเพราะ
เราเป็นคนไทย
วันผ้าไทยคือวันที่
วันที่ 12 สิงหาค
12 สิงหาคม
ม
เป็นวันอะไรนะฮะ
วันแม่พอดี
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
ก่อนหน้านี้นะครับเคยมาคุยกับท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา ที่สำนักงานดอนเมืองแห่งนี้นะครับ แล้วอาจารย์ก็พูดถึง อัตลักษณ์เอกลักษณ์ไทยไว้ข้อหนึ่งที่ผมจำได้ก็คือว่า อาจารย์บอกว่า เมื่อไหร่ล่ะ เราจะมีวันแต่งผ้าไทยกัน เพราะว่า ชาวบ้านนั้นผลิตนะทอผ้ากันเยอะเลยในพื้นถิ่นต่างๆนะอาจารย์นะ
ครับ
แล้ววันนี้นะครับเมื่อเร็วๆนี้รัฐบาลได้ประกาศให้วันที่ 12 สิงหาคม เป็นวันผ้าไทยเป็นวันใส่ผ้าไทยเรียบร้อยแล้วอาจารย์ครับที่อาจารย์พูดไปมันเป็นความจริงแล้ว
ครับ ครับดีใจครับ
เนาะ
ดีใจแล้วอยากให้รัฐบาลเนี่ยอย่าออกแค่นโยบาย แล้ว ให้คนได้แค่รู้สึก แต่อยากให้ทุกคนได้ใส่
อืม
โดยมีการ ทำหนังสือไปหาสื่อ ทุกช่องเขาไม่คิดเงินหรอกครับ เพราะว่าเป็นการขอร้องขอความร่วมมือคนไทยทั้งประเทศแต่ง พร้อมกันทั้งประเทศในวันที่ 12 11 12 13 เลยก็ได้
อืม อืม
3 วัน ทั้งประเทศเนี่ย ขอร้องถ้าออกจากบ้านให้ใส่ชุดไทย และก็ต้องมีเขาเรียกว่า เอายุคสมัยรัตนโกสินทร์ลพบุรีสุโขทัย
อืม
หรือกรุงธนอะไรก็แล้วแต่ ให้เอาออกมาเพื่อให้เห็นว่าการแต่งตัวแบบไทยน่ะมีหลายรูปแบบ ตั้งแต่ชนชั้นธรรมดาชนชั้นเจ้านายชนชั้นข้าราชการชั้นสูงซึ่งแต่งชุดไทยแล้วสวยงาม
อืม
ถ้าเกิดเราทำโปรโมทแล้วขอร้องขอความร่วมมือกับหน่วยงานราชการกับบริษัทต่างๆ พนักงาน ราษฎร ถ้าทุกคนให้ความร่วมมือจากการโปรโมท ก็จะเกิดการแต่งชุดไทย
อืม
ถ้าเป็นภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษเขาเรียกว่างานคาร์นิวัลชุดไทย
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่มาจากต่างชาติเนี่ยก็อยากจะแต่งชุดไทย เหมือนเราไปประเทศจีน
อืม
ไปประเทศเกาหลี ไปประเทศญี่ปุ่น
ใช่ไหม
เราก็อยากใส่ชุดประเทศเขา แล้วก็แต่งตัวให้สวยงามถ่ายรูปเอากลับบ้านเราเป็นที่ระลึกเพราะฉะนั้นชาวต่างชาติก็อยากได้แบบนั้น
อืม
ถ้าเกิด ทำแบบนี้ได้ ถือว่าประเทศไทยเรานะ ทำประสบความสำเร็จ ในด้านเศรษฐกิจที่ช่วยเหลือ พี่น้องประชาชน ที่อยู่กับบ้าน และเป็นงานฝีมือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านตั้งแต่ ยุคปู่ย่าตายายทอผ้า
ครับ
เอาไว้ใส่ผ้าขาวม้าพันคอ
อืม
หนุนหัว นุ่งอาบน้ำเช็ดตัว นอนทำเปลได้หมดเลย เป็นประโยชน์ได้หมด เพราะฉะนั้น ชุดไทยเป็นชุดที่สวยไม่ว่าจะเป็นของผู้หญิงของผู้ชาย ถ้า1ปี คนไทยต้องใส่ คือวันที่ 11 12 สิงหาวันแม่ 13 ทำบุญร่วมกัน ก็จะทำให้เกิดงาน ขึ้นกับพี่น้อง ที่อยู่ในชนบทที่ยาม
อืม
ว่างจากทำการเกษตรก็ทอผ้า
ครับ
ก็จะทำให้เขามีรายได้เพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้ผ้าไทยเนี่ย เป็นเอกลักษณ์ไทย ยังคงอยู่คู่กับคนไทย เห็นแล้วก็ปลื้มใจ
อืม
ไม่ใช่มานุ่งยีน
อืม
ไม่ใช่มานุ่งกระโปรงที่เป็นแบบสากล เรายังคงรักษาประเพณีวัฒนธรรมการแต่งกายแบบไทยๆของเรา แล้วก็ช่วยเหลือคนไทย
ครับ
เศรษฐกิจไทย
อืม
ที่อยู่รากหญ้า อันเนี้ยประสบความสำเร็จเป็นแสนล้านนะฮะเพราะว่าต่างชาติ
ครับ ครับ
ถ้าโปรโมทยันต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย แล้วเห็นคนไทยแต่งชุดไทยทั้งประเทศ
อืม
โอ้สวย
อืม
สวยเขาก็อยากมา
ครับทีนี้อาจารย์คงจะจำได้นะครับ
ครับ
งานวันสมเด็จพระนารายณ์ของแผ่นดินพระนารายณ์ที่ลพบุรีเขาจะมีทุกปีในช่วงหน้าร้อนนะฮะ
ครับ
คนลพบุรีจะพร้อมใจกัน
ครับ
แต่ง ชุดไทยทั้งเมืองคนลพบุรีนะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตามร้านเสื้อผ้าที่ลพบุรีเขาจะมีชุดแบบนี้ให้เช่าเนี่ยเป็นเกิดเป็นรายได้อีก
ครับ
ลพบุรีนะเริ่มก่อนแล้ว
ครับ เชียงใหม่ก็ทำ
อ่า
ขอนแก่นก็ทำ
อืม
อุบลก็ทำ ทุกวันศุกร์คุณครูแต่งชุด ผ้าไทยนักเรียนใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้แต่เขาเป็นผ้าไทย อันนี้ดี
อืม
ทางภาคเหนือก็มีชุดหม้อห้อม จริงๆผ้าไทยเนี่ยมีหลายแบบด้วยกัน แต่พื้นฐานมีด้วยกัน2อย่างคือผ้าไหมกับ ผ้าฝ้ายเขาเรียกผ้าฝ้ายทอมือ
เอาไป ครับ
ส่วนจะทอกันแบบลายอะไรลายตีนจกลาย เกาะยอลายอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าผ้าส่วนใหญ่มี2แบบ ซึ่งใส่แล้ว มาจากธรรมชาติ เวลาทอเนี่ยสีก็จากธรรมชาติ ไม่ได้มีอันตรายต่อ สัตว์ ไม่มีอันตรายต่อพืช ไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตมนุษย์ อันนี้ก็รักษาสิ่งแวดล้อมได้ด้วย ถ้าเกิดมีการโปรโมท ให้คนไทยทั้งประเทศได้ใส่ โปรโมทออกไปต่างชาติให้เขาอยากมาในวันที่คนไทยใส่ชุดไทยได้ เงินจากการท่องเที่ยวอีกมหาศาล เงินจากการที่คนไทยได้ซื้อผ้าทอมือจากชาวบ้าน หมุนเวียนเงินหมุนเวียนจาก รากหญ้ามาพวกเรา ซื้อต่างชาติมาเที่ยวซื้อกับเงินต่างชาติเข้ามาเงินหมุนเวียน ระบบเกิดขึ้น
และยังบ่งบอกถึง รากเหง้าวัฒนธรรมของเราด้วยนะวัฒนธรรมไทยเนาะ
เป็นภูมิปัญญาเป็นภูมิปัญญา
อืม
ของ ต้นตระกูลของไทย
อืม
ตอนนี้เนี่ย มันแทบจะสูญหายแล้วเพราะว่า ค้าขายไม่ได้ ไม่ได้ทำกำไรให้ก็เลยจะสูญหาย เพราะฉะนั้นต้องเอาอันนี้ขึ้นมา ดีใจมากนะฮะที่รัฐบาลเล็งเห็นแล้วก็ได้ เอาวันที่ 12 ซึ่งเป็นวันแม่ของเราเนี่ย มาเป็นวัน ชุดผ้าไทย แต่ อย่าให้มันเป็นแค่วันชุดผ้าไทย ต้องมีการโฆษณาโปรโมทแล้วก็ทำการตลาด ลงข่าวก่อนถึงวันงาน ทั้งเดือนเลยขอให้พูดทั้งเดือนเลย
ปีให้มันฟื้นขึ้นมาครับ
เขาพูดให้ทุกช่อง เพราะฉะนั้นคนก็จะมีการ ตัด ล่วงหน้าเป็นเดือนเพื่อเตรียมที่จะเข้าถึงวันที่ 12 จริงๆวันเดียวน้อยไปมันต้อง 11 12 13 อย่างนี้ใส่
ครับ
เกิดถึงจะดีนะครับ
แล้วก็สมัยที่ย้อนอดีตไปสมัยที่วงตลกยังเล่นในทงทีวีนะ
ครับ
ตลกก็จะมาร้องเพลงเราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทยพ่อก็ไทยแม่ก็ไทยลูกเกิดมาจะเป็นเจ๊กได้ยังไง <laughs> ตลกเล่นงี้นะ
ครับ
แล้วเราก็ทำหมายว่า เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทยพวกเราต้องใส่เสื้อ และผ้าไทยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม <laughs> มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
พยายามให้คล้อง
ไอ้เป๊กเมื่อกี้แล้ว <laughs> มันพาไป
พยายามจะให้คล้อง
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทยมีโอกาสจงใส่ผ้าไทยแม่นบอ
แม่นแล้ว
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง